ไป17นะ
เหรอ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับกับรังสิต FC สโมสรปลวกแดงระยองยูไนเต็ด ทำประตูขึ้นนำประตูที่1แล้วนะครับโดยผู้เล่นหมายเลข 19 อภิชิต เงินมงคล และผู้ตัดสินที่เป่าลูกหมดการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังก็ผลปรากฏว่าไป 20,000 บาทครับจากท่านนายกชัยยงและก็นายกสันทนารักษาครับประธานสโมสรครับรองประธานสโมสรใน 20,000 บาทครับโอ้ให้กับนั่งโค้ชหน้า 20,000 บาทครับ
ก็วันนี้เกมของมอรังสิตเข้ามาดีนะครับ แต่จริงๆแล้ว บอลเนี่ยครึ่งหลังของเราแก้เกมได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าดูรูปแบบเกมในครึ่งแรกเนี่ยเราจะไปลองเขานิดหน่อย แต่ครึ่งหลังเนี่ยเราได้ลมช่วยด้วยนะครับทางโค้ชก็บอกว่าให้โยน นะครับโยนแก้เกมครึ่งหลังนิดนึง นะครับ ก็เลยทำให้บอลวันนี้เราไปได้ดี แล้วก็ในพื้นสนามของเราในวันนี้นะครับ ไม่มีฝนก็เด็กส่วนใหญ่แล้วจะชอบในพื้นที่แห้งมากกว่า ก็เลยทำ ผลงานได้ออกมาดีครับในวันนี้
ก็โอเคพอใจในระดับหนึ่งนะเพราะว่าสิ่งที่เราเซตเกมมาเนี่ยคือหลายๆจังหวะมันทำ ยังไม่ดีอะนะเพราะว่าเด็กมันในเรื่องของความนิ่งของ timing อะไรยังต้องปรับอีกเยอะครับ
ครับแล้วที่ได้โค้ชสายฝนมามีแรงกระตุ้นอะไรมากน้อยขนาดไหนหรือเปล่าครับ
ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเพราะว่าสายฝนก็เป็นผู้นำซึ่งน้องๆก็ให้การยอมรับอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะเรื่องบางเรื่องก็ถือว่าช่วยได้ช่วยทีมได้เยอะครับของเราเองตอนนี้เราก็ในเรื่องของรายละเอียดก็พยายามแก้ไขแมตช์ต่อแมตช์เพราะว่าในแต่ละเกมเนี่ยมันแตกต่างในเรื่องของคู่ต่อสู้เราก็พยายามปรับให้ดีที่สุดครับ
เพราะการเล่นในบ้านเราต้องการ3แต้มอยู่แล้วแล้ว การชัยชนะนั้นนี้ก็ทำให้เราขยับอันดับขึ้นไปก็ถือว่าตามเป้าครับกับการแล้วช่วยให้ทีมยิงเป็นประตูชัยด้วยก็โอเคครับตามเป้าครับ
ฝากอะไรให้น้องๆเยาวชนในปลวกแดงก็ดีนะฮะที่จะเดินตามรอยพี่ๆต่อรุ่นต่อไปนะ
ก็ฟุตบอลไม่มีอะไรมากครับแค่ ขยันอดทนแล้วฝึกซ้อมครับแล้วทุกอย่างมันจะตามมาแล้วขอให้เรามีความตั้งใจที่จะเล่นที่จะทำมันจริงๆครับอยากฝากถึงแฟนบอลชาวปลวกแดงนะครับก็มาช่วยกันเชียร์ด้วยครับเพราะว่าเราต้องการผู้เล่นคนที่12ครับไม่งั้นทีมเรามันจะขาดกำลังใจไปอย่างหนึ่งครับ